แฟนนางงามไม่พอใจอย่างมากค่ะ พีดีนางงามแซะแอนชิลีกลางไลฟ์สด พร้อมหัวเราะเยาะชอบใจค่ะ
เรียกได้ว่าทำเอาแฟนนางงามเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ล่าสุดกำลังกลายเป็นประเด็นสุดร้อนแรงในโลกโซเชียล แล้วก็กำลังกลายเป็นประเด็นดราม่านั่นเองค่ะ เหตุเกิดจาก PD มิสแกรนด์สระบุรี 2023 คุณมอร์ฟีนรัชรินทร์ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าตัวได้มีการออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ แล้วก็ขายของผ่านทางแอป TikTok นั่นเองค่ะ ต่อมามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งแคปคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่คุณมอร์ฟีนพูดพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 นั่นก็คือคุณแอนชิลีมิสยูนิเวิร์สนั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปค่ะก็มีคอมเมนต์ค่ะถามประมาณว่าแม่กินเก่งกว่าแอนชิลีเลย ซึ่งต่อมาค่ะเจ้าตัวอย่างคุณมอร์ฟีนก็ได้ตอบกับคอมเมนต์นั้นไปค่ะว่าขนาดกินขนาดนี้ยังไม่อ้วนเท่าแอนชิลีเลยนะคะ พร้อมกับเสียงหัวเราะที่โผล่มาจากหลังกล้องนั่นเองค่ะ หลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ผ่านทางโลกโซเชียลค่ะ ก็มีแฟนนางงามและก็ชาวเน็ตหลายคน เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ถึงกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้น บางคนเข้ามาติติงในคำพูดของพีดีคนดังกล่าวค่ะ ว่าเหมือนการบูลลี่และไม่ให้เกียรติคนอื่น อาทิค่ะ บางคนบอกว่าคำพูดสะท้อนตัวตนได้ดีมากค่ะ แสดงคุณค่าให้รู้ว่ามันต่างกันจริงๆ แอนเป็นนางงามคนแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากดูนางงามมากขึ้น อยากเห็นหน้าพ่อแม่ป้าคนนี้จัง ไม่รู้เขาเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกเขามายังไง ซึ่งก็ยังมีในทวิตเตอร์อีกค่ะ ที่มีการนำรูปคุณมอร์ฟีนมาเปรียบเทียบกับแอนชิลีค่ะ พร้อมกับข้อความบอกว่าสภาพตัวเองยังไม่ได้ครึ่งจุดๆๆของแอนชิลีเลย เอาความมั่นมาจากไหนไปบูลลี่เขาอะถามจริงขายขำหรอ และตัวเองไม่ได้ผอมนะ เวลาพูดปากก็เบี้ยว สั่นมาก็บูลลี่คนอื่นได้หรอ เอาอะไรคิด สงสารตัวเองก่อนเถอะ ก่อนจะไปว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องรอดูค่ะว่าฝั่งพีดีนางงามเขาจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าขอโทษฝั่งแอนชิลีหรือเปล่านั่นเองค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ